ต่อไปเป็นสมุนไพรสดนะจากใบข้าวก็ตามจากสมุนไพรริดร้อนเย็นอื่นๆก็ตามเนี่ยอันนี้เรายกตัวอย่างใบข้าวนะฮะสมุนไพรใบข้าวนี่ก็หาง่ายนะเอาใบข้าวครึ่งถึงหนึ่งกำมือผสมน้ำหนึ่งถึงสามแก้วประมาณสองร้อยถึงหกร้อยซีซีนะเอามาขยี้โขกปัน่นนะแล้วก็กรองผ่านผ้าหรือผ่านกระชอนเนี่ยเนี่ยก็ได้สมุนไพรมาแล้วนะ นี่ก็ใช้ถ้าเป็นภาวะร้อนเกินก็ดื่มเลยนะดื่มไปถ้าเป็นภาวะร้อนเกินก็ดื่มนะครึ่งถึงหนึ่ง <c oughs> นะก็ดื่มไปนะประมาณครึ่งถึงหนึ่งแก้วนะเชา้ากลางวันเย็นตอนท้องว่างหรือตอนมีอาการนะก็ปรับความเข้มข้นได้ถ้าที่รู้สึกสบายการร้อนเย็นพันกันก็กดน้ำร้อนใส่นะหรือใส่สมุนไพรริดก้อนเข้าไปด้วยนะถ้าเป็น ภาวะร้อนเกินแล้วกนะ็ใช้วิธีต้มให้มันเหลือนะต้มให้เดือดให้มันเหลือครึ่งหนึ่งนะให้น้นํานีลดลงไปเหลือครึ่งหนึ่งก็สามารถที่จะนะมีฤทธิ์ร้อนที่สุขุมได้หรือว่าผสมสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเข้าไปด้วยอีกก็ได้นะแต่อย่างนี้เป็นต้นนะให้มีสมุนไพรฤทธิ์ร้อนที่มากกว่าก็จะเป็นฤทธิ์ร้อนที่จะแก้ภาะวะเย็นเกินได้นะอันนี้นำสมุนไพรใบข้าว นะการเพาะต้นข้าวก็ง่ายๆนะเพาะต้นข้าวเนี่นะเอานี่แหละข้าวเปลือกนี่ไปแช่น้ำหนึ่งถึงสองคืนแล้วก็ยกขึ้นมานะยกขึ้นมาเอาผ้าหอ่อดินน้ำออกนะเอาผ้าหอ่อหรือว่าใส่กระสอบนะประมาณหนึ่งถึงสามวันมันก็จะงอกแบบนี้แหละนะแล้วเราก็ไปหว่านในดินที่เราเตรียมไว้นะพื้นที่ที่เราเตรียมไว้นะอย่างดินเราก็เตรียมดินดีๆไว้ประมาณ ดินก็วิธีเตรียมดินเราก็าเอา,าอินทรีย์วัตถุหนึ่งส่วนผสมดิน3ส,ส่วนอินทรีย์วัตถุเช่นเศษอาหารวัชพืชนี่เป็นต้นนะนมูลสัตว์หนึ่งส่วนดิน3ส,ส่วนคลุกกันดีๆใส่ภาชนะของเราไว้แล้วก็รดน้ำให้มันให้มันเละเป็นตมเลยาจากนั้นก็เอาเนี่ยเอาข้าวที่งอกแล้วนี่หวานเลยหวานหวานหวานไป ต้นไหนที่ยังไม่จมแล้วก็เอามือของเรากดๆลงไปหน่อยให้มันจมดินลงไปประมาณหนึ่งถึงสามมิลลิเมตรนะนั่นแหละแล้วก็รดน้ำวันละครั้งโอ้งามเลยทีนี้รดน้ำวันละครั้งเลยก็จะงามาเขาจะค่อยๆขึ้นมาเจริญงอกงามได้ดีหวานไปก็ห่างกันประมาณครึ่งเซนติเมตรนันน่นนะเราก็จะได้ใบข้าวที่มาใช้ได้ ปุ๋ยชั้นดีก็ยูเรียชั้นดีที่จะลดได้ดีก็คือนน้ําปัสสาวะหนึ่งส่วนต่อน้ำสิบส่วนลดหนึ่งถึงเจ็ดวันต่อครั้งสบายมากเลยทีนี้ก็งามเลยแหละข้าวเราก็จะงามเลยอย่างดีเลยนั่นนะไปทําได้ถ้าได้สนใจเมล็ดข้าวของข้าวไรสารพิษก็ติดต่อตลาดวิธีนะเรามีเมล็ดข้าวไรสารพิษ นะมีเมล็ดข้าวไร่สารพิษข้าเปลือกไร่สาพิษนะท่านใดสนใจก็ติดต่อนะตลาดวิธีทำได้เลยนะก็มีเข้าเปลือกไร่สาพิษที่จะนะจำหน่ายนะส่งไปให้นะท่านใดสนใจก็เชิญนะอ้านี่ก็บอกวิธีทำสมุนไพรไปแล้วนะนะปรับสมดุลให้ดีให้รู้สึกสบายเซลล์จะแข็งแรงสร้างอินเตอร์เฟอรอนสร้างมเมล็ดขาวไปกำจัดเชือ COVID, เช้อโควิดเชื้อโรค อื่นๆหรือโรคไม่ติดเชื้ออื่นๆได้ดีนะแล้วก็มีข้าวนะอ้าวนี่เมล็ดข้าวพันข้าวมีทั้งแจกมีทั้งขายนะท่านใดสนใจก็เชิญนะนี่ได้ยาสามัญประจําบ้านนะมีเมล็ดข้าวไว้แล้วก็ปลูกเป็นต้นข้าวไว้นะามีได้ยาสามัญประจําบ้านเลยนะสามารถปรับให้มีฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนเย็นผสมกันฤทธิ์ร้อนได้เลยนะมีอันเดียวก็ได้หมดทั้ง3ามฤทธิ์เลยนะถ้าเรามี ปัญญาที่จะนในการดําเนินการนะมีความรู้ใช้ได้นะนี่เป็นเม็ดข้าวได้สารพิษนะท่านใดสนใจก็เชิญนะ